สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Ton Chiang Rai นะผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง แพะคลอดใหม่ควรฉีดยาอะไรบ้างนะครับผม วันนี้ผมมีแม่แพะคลอดลูกใหม่2ตัวแล้วผม ควรฉีดยาอะไรให้กับแม่แพะบ้างนะครับผม ยาตัวแรกคือนี่แล้วครับผม Oxy LA นะครับผม Oxy LA Oxy LA ตัวนี้ มีสรรพคุณอะไรนะครับผม สรรพคุณของ Oxy LA นะครับผมก็คือ เป็นยา ลดการอักเสบของมดลูกนะครับผมตัวนี้ครับเป็นยาลดการอักเสบของมดลูก นะครับผม เพราะว่าแม่แพะของเราที่คลอดใหม่ก็คือ มดลูกต้องอักเสบนะครับผมก็เราควรฉีดยาแก้อักเสบให้เขานะครับผม1 cc ต่อน้ำหนัก10กิโลนะครับผมตัวนี้ก็ประมาณ20กว่ากิโลนะครับผมก็ จะฉีดให้2 cc นะครับผม เตรียมเข็มเตรียมยาไว้นะครับผม Oxy LA นะครับผม Oxy LA นะครับพี่น้อง ส่วนยาตัวต่อไปนะครับยาตัวต่อไป ออกซี่โตซินนะครับออกซิโตซินนะครับสำหรับตัวนี้คือ ยาใช้สำหรับทำให้มดลูกเข้าอู่นะครับผมเข้าอู่หรือขับรก ขับเศษรกออกไปนะครับผมเศษรกที่ติดอยู่ในท้อง แม่แพะของเรานะครับผมก็ให้ออกไป นะครับผมออกซิโตซินนะครับผม ยี่ห้อไม่ต้องไปสนใจนะครับผมก็สนใจแค่ชื่อยาก็พอนะครับผม จะฉีดอยู่2ตัวนี้ครับผมสำหรับผม มียา แก้อักเสบ นะครับผมสำหรับให้มดลูก แล้วก็ยา ขับรก ครับผมขับรกขับเลือด เพื่อป้องกันการตกเลือดนะครับผม แล้วก็ ช่วยทำให้ น้ำนมไหลดีขึ้นนะครับผมน้ำนมไหลดีขึ้นนะครับสำหรับตัวยาตัวนี้ออกซิโตซินนะครับผม ก็ดูดใส่เข็มไว้นะครับผมถึงเวลาก็ฉีดลืมไปครับลืมบอกไป ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะผมทั้งสองตัวนี้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับผม ปริมาณก็ ดูในข้างกล่องได้นะครับข้างกล่องได้นะครับก็ 1.5 ถึง 2.5 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมตามน้ำหนักของแพะของท่านเลยนะครับผมก็สามารถดูใน ตารางในข้างกล่องในฉลากที่อยู่ในกล่องได้นะครับผม ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผมออกซี่ เดต้า LA นะครับออกซี่ LA นะครับผมก็ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับผมฉีดเข้ากล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับผม สำหรับปริมาณเท่าไหร่ก็ สามารถดูในข้างกล่องได้นะครับแต่ของผมคือ1 cc ต่อ น้ำหนัก10กิโลนะครับผม การฉีดยาแพะนะครับถ้าฉีดคนเดียว